การฟื้นตัวของตลาดคริปโตทั่วโลกถูกจุดประกายโดยนักลงทุนรายย่อยอีกครั้งเนื่องจากมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลกได้ดีดตัวขึ้นมากกว่าหนึ่งล้านล้านแม้ว่าการมีส่วนร่วมของปลาวาฬจะขาดหายไปในช่วงวันแรกๆแต่มูลค่าล่าสุดบ่งชี้ว่าปลาวาฬกำลังซื้อและขายโทเค็นคริปโตของพวกเขาอย่างแข็งขันบิตคอยน์และอีเธอเรียมยังคงเป็นพยานถึงการสะสมของวาฬในขณะที่ราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องราคาของบิตคอยน์หรือ บี ที ซี นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์และราคาของ Ethereum อี ที เอช ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์จากข้อมูลของ Whale Stake ระบุว่า Shiba Inu Polygon Matic และ Decentraland Mana ยังคงเป็นสัญญาณอัจฉริยะและเป็นโทเค็นที่มีการใช้งานมากที่สุดที่สะสมโดยวาฬ Ethereum อันดับต้นๆ Matic เป็นหนึ่งในสัญญาณอัจฉริยะที่ใช้งานมากที่สุดในบรรดาวาฬที่มี อี ที เอช สูงสุด ห้าพัน อี ที เอช ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตามข้อมูลของ Whale Stake เครือข่าย Polygon Matic ได้รับการอัปเกรดและ Hard Fork ในช่วงกลางเดือนมกราคมเพื่อลดการพุ่งขึ้นของค่าธรรมเนียมน้ำมันและแก้ปัญหาการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรใหม่ Santiment รายงานว่าวาฬตัวหนึ่งได้ซื้อ Matic ห้าสิบเก้า ล้านโทเค็นมูลค่ากว่า ห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ปาวาฬสามารถซื้อ Matic ได้ก่อนที่ราคาของ Matic จะพุ่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เขียนราคาของ Matic มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ยู เอส ดอลลาร์เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา shiba inu ได้เห็นกำไรครั้งใหญ่ระหว่างการเปิดตัว Shibarium Beta ของ shiba inu หัวหน้าทีมนักพัฒนาซาโตชิคุสมะบอกใบ้ถึงการเปิดตัว Shibarium ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่จะถึงเหล่าวาฬได้พากันเทขาย shiba จนถึงเดือนธันวาคมแต่ก็ได้วิ่งกลับมาซื้อ shiba inu เข้าพอร์ตการลงทุนของพวกเขาอีกครั้งในช่วงของการเปิดตัว Shibarium shiba inu ยังคงเป็นสัญญาณอัจฉริยะที่ใช้งานมากที่สุดและซื้อขายโทเค็นโดยวาฬอีเธอเรียมชั้นนำในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามากที่สุดราคาของ shiba ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของ Decentraland Mana พุ่งสูงขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยราคาปัจจุบันมีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ยู เอส ดอลลาร์ โครงการได้เห็นกิจกรรมการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา Decentraland เป็นสัญญาณอัจฉริยะที่ใช้งานมากที่สุดในบรรดาวาฬ Ethereum หนึ่งร้อย อันดับแรกในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้น Mana ยังคงเป็นโทเค็นที่มีการซื้อขายมากที่สุด สิบ อันดับแรกจากวาฬ อี ที เอช ที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งร้อย ตัวในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเหรียญเก่งประจำใจที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ